สวัสดีครับวันนี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี ใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้ว ช่วงนี้ก็จะลงบ่อยเนาะเพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็เลยต้องลงไว้ ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ พลังทีมก็จะอ่า สอง ล้านหนึ่ง ประมาณนี้นะสองหนึ่งห้าศูนย์ วันนี้เราจะมาถ่ายโฮโอกันนะครับโฮโอนี่ก็คือ ทยอยอัพ skill ไว้แล้วแหละมันก็ยังไม่เต็มเห็นนะ ไอยูโนอ่ะเพิ่งจะอัพเต็มไป <laughs> ไอนี่ก็คงจะไม่อัพแล้วเดี๋ยวมาอัพไอโฮโอนี่ก่อนวันนี้เราจะมาถ่ายโฮโอนะครับ ตอนนี้เรามีชิปอยู่ อ่า เกือบเกือบสองพัน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตีวุ่นวายได้ชิปมาสิบอัน ก็น่าจะเป็นลาสเขานะ น่าจะลาสมาก็เกือบสองพันแล้วเนาะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเก็บชิปไปจนถึงห้าพันมันก็จะขึ้นมาร์ทได้เลยใช่ป่ะ หรือจะรี skill ก่อนดี <coughs> เอาดีเดี๋ยวรอดูชิปก่อนจิตอะไรมาก่อนก็เอานั้นแหละ <laughs> เอาตามนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายทอดกันก่อนนะ เราก็ใส่ตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ เอาโฮโอไปถ่ายทอด อ่ะลืมให้ดู เวลาเราจะถ่ายทอดตัวมาเล่นนะมันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเลเวล skill ตรงนี้ใช่ไหมมันจะอัพไม่ทันทีนี้เราอัพไปสัก ความสนิท สักสิบก็พอเพื่อที่ให้เราอัพ skill นำหน้าไปได้นะครับ ไม่งั้น มันก็จะช้านะครับเวลาเอาไปเล่นแล้วเนี่ย อัพ skill ไม่ทันมันก็จะโดนเขาตบเอาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือประมาณว่าให้เปลี่ยนแล้ว ได้ใช้เลยครับประมาณนั้นเลย อ่ะกดผิดถ่ายทอด เอ้ากดผิดอีก สงสัยจะดึกเกินไปหน่อย <laughs> จะห้าทุ่มแล้วนี่ สี่ทุ่มสี่สิบสาม อ่ะเราก็ถ่ายทอดพื้นฐาน จะเห็นว่าผมจะไม่ใช้ถ่ายทอด หินเหลืองกับหินม่วงนะ ก็ส่วนใหญ่ผมจะอัพแค่ไม่ใช่ส่วนใหญ่อะทั้งหมดเลยผมจะอัพแค่เลเวลความสนิทแล้วก็ตีบวกไว้เท่านั้นนะครับ เวลาถ่ายมันจะได้ง่ายๆใช้แค่หินถ่ายเขียวอย่างเดียวพอ อ่ะขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ไปไล่ถอดแหละ เดี๋ยวค่อยมาไล่ใส่ใหม่ อันนี้ก็อัพเลเวลไว้ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้ด่านสำรวจ เดี๋ยวต้องเอาไปใช้เหมือนกันไง แต่เราไม่จำเป็นต้องรีบครับ ตอนนี้ก็คือกวาดล้างไปก่อน ยังไม่ต้องรีบผ่านมัน ตัวที่ต้องรีบจริงๆคือยูโนครับ รอยูโนถึงสักล้านห้า ผมก็จะไปเล่นด่านสำรวจแล้วนะ แต่ตอนนี้ยูโนยังไม่ถึง <laughs> เพิ่งจะเจ็ดแสนหน่อยๆเองมั้ง อันนี้ก็คือทำไว้เล่นด่านสำรวจโดยเฉพาะเลยนะ ที่อัพที่อะไรเนี่ยนะ อ่าขานี่สองอัน หนึ่งอันแล้ว อีกอัน อ่ะมาพอดี อ่ะดวงดีใช้ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ฟาร์มไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอโฮโออ่ะมันจะเป็นทีมหลักของเราแล้วไง ใช่ไหม เราก็เลยต้องประมาณนี้ ส่วนลิซาดอนก็จะเป็นทีมรองใช่ไหม มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไปใส่ฟาร์มก่อน อ๋อยังไม่เต็มยังไม่เต็ม สลับก่อนสลับก่อน อ่ะลูกเกียร์ไปหกสิบห้านี่ ก็คือสลับดูตรงนี้นะ เนี่ย ให้มันล่วงหน้าไปสักเวลหนึ่งนะครับ มันจะดีตอนที่ว่าเราเร็วเราเวลถึงอ่ะ มันจะง่ายกว่า ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็ มาโฮโอต่อ ก็เหลือประดับใช่ไหม ประดับที่เป็น เอ ที เค อ่า อันนี้เก้า อันนี้สวยใส่เข้าไป อันนี้ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้สวยกว่า อันนี้ สี่จุดสี่ ส่วนอันนี้ หกจุดหนึ่ง เอานี้ดีกว่าเนาะ นี้เราก็ไปดูเข้ารอบนะ เหมือนมีไทเทเนียมอีกอันหนึ่งนะ อ่าอันนี้ เอ ที เค แปด โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูเข้ารอบต่อ เพื่อให้มันครบเซต จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นคนละสีกันเห็นป่ะ มันก็จะเป็นคนละเซตนะครับ มันเซตไทเทเนียมเหมือนกันเลยแหละ แต่มันคนละระดับกัน นี้เราก็ต้องไปอัพ <coughs> เข้ารอบ เพื่อให้มันเป็นสีเดียวกันนะ เริ่มจากอันนี้ก่อน ให้เป็นสีฟ้าก่อน นี่พอครบ พอครบแล้วมันก็จะได้อย่างนี้ อันนี้เข้ารอบได้ไหม อ่า ไม่พอ ไม่พอ ขาดตะเกียงทองอยู่ งั้นเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะว่ามันจะเพิ่มไหม อันนี้สามพันหนึ่ง สามพันหนึ่งหกสิบนะ นี่เราลองมาใส่ให้มันครบเซต นะครับ ถอดไอสีขาวนี่ออก สามพันหนึ่งหกสิบนะ เราใส่อันนี้ไปที่มันน้อยกว่านะ เป็นเท่าไหร่ สามพันสอง เห็นไหม ถ้าเราใส่ครบเซตมันจะดีกว่าครับ อ่ะนะ speed เพิ่มขึ้นมาเยอะ ถึงตรงนี้เปอร์เซ็นต์มันจะน้อย เนี่ยนะ ถึงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะน้อยกว่าอีอันนี้นะ เห็นนะ แต่ทีเนี้ย มันจะได้โบนัส status ตรงนี้ได้เพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเนาะ อันนี้ถอดออก ใส่วิวไปก่อน ไอ้สีเขียวมันหาง่าย อันนี้บวกห้าแล้ว อันนี้บวกสาม ยังอีกเยอะ ยังอีกเยอะ ทีนี้ก็จะเหลืออะไรกัน ดิส skill ใส่ไปแล้ว อ่านี่ใส่ดิส skill แล้ว ใส่ดิส skill แล้ว เอาเท่าที่พอใช้เนาะ ประดับทำแล้ว เหลืออยู่แค่ตีบวก อ่ะ ทีนี้เราไปดูทีม วางไปแล้วเท่าไหร่ อ่ะ ลืมบวก skill ไปไหนไปไหนแล้วนะ อันนี้ก็คือว่าเรารอรี skill นะ เวลาเราดูรี skill ดูตรงนี้ได้นะครับ ก็ที่อยากได้สุดๆเลยก็คือจะเป็น passive อันเนี้ยโฮโอมันจะเน้นที่ passive อย่างแรกเลยนะ อย่างอื่นไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เน้น passive เลย อย่างเดียว อะไรก็ได้ขอให้ติด passive ไว้ก่อนนะครับสำหรับโฮโอนะ อันนี้บวกยี่สิบห้าแล้วก็ลองแฟดแล้วก็ขึ้นมาร์ทได้เลย ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมต้องซื้อถุง มันมีขายในกี่ถุง <coughs> อันนี้นะ ก็คุณสมบัติก็คงจะปลดให้ ยูโนก่อน คุณสมบัติที่สองนะคงจะปลดให้ยูโนก่อน อันนี้ค่าอะไรมันถึงหมดแล้วเหลือแต่ไอเทมตรงนี้ เนี่ยถึงหมดแล้ว เหลือแต่ไอเทมตรงนี้ที่ยังไม่มี ส่วนวิธีนี่ อันนี้ค่าพลังยังไม่ถึง เดี๋ยวค่อยมารีที่หลังหินรีมีแค่พันเดียว แต่ก็เอาไว้ที่หลังได้แหละเพราะยังไงไอเทมที่ใช้ปลดล็อกตรงนี้ เราก็ยังมีไม่ถึงอยู่แล้วใช่ไหม เพราะมันจะต้องปลดอีกสองตัวก่อน นี่คือการวางแผนใช้ของนะ เราไม่ต้องไปรีบรีครับยังไงเราก็ปลดล็อกไม่ได้อยู่แล้ว นะ ก็จะประมาณนี้ รับของก่อน <coughs> ทีนี้เราก็ไปดูทีมของเราเท่าไหร่แล้ว โอโอยิงกลางพอดี สองล้านสอง อ่ะ สองล้านสองแล้วนะ จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะสองล้านหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหม ตอนนี้เป็นสองล้านสอง สองสองเจ็ด ก็ขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดหมื่น ประมาณนั้นนะ ทำทีก็ขึ้นมาเจ็ดหมื่นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอีกทำอะไรได้อีก อ่าอันนี้เรามีตัว เอ ที เค แล้วแล้วใช่ป่ะเราก็อัพ เอ ที เค ขึ้นไป ย่อยย่อยย่อย <coughs> เดี๋ยวเวลาเราเลือกย่อยเลือกย่อยสีขาวนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้พวกเนี้ย ให้มันเหลือไว้สักสองสามอันนะพอ อ่าประมาณนี้เราก็ไปอัพต่อ เอาแค่ใส่คอได้พอนะครับ ทีนี้เราจะไปอันไหนต่อ ก็ต้องไปอันนี้แหละนะ เอายี่สิบเนี่ยเอาไว้ก่อนเวลามันล้างแล้วมัน ใช้เยอะอันสุดท้ายนี่นะ เรามาอัพตัวนี้ก็จะเห็นว่าผมจะอัพเป็นจำนวนสิบสิบสิบเห็นป่ะ นี่นะจะทำเต็มจำนวนสิบเพื่อที่จะใส่คอยิมนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันสี่สิบแล้วเราก็จะมาไล่อัพเพื่อที่จะล้างนะ ตอนนี้ที่ผมล้างเข้าไป ก็จะมีทองหมดแล้วหนึ่งอัน อันนี้ก็ทยอยก็ก็แก๊กๆอยู่นะครับ นี่นะ ยังทยอยก็ก็แก๊กๆอยู่ นี่ทีมเราเท่าไหร่แล้ว สองสองสาม เพิ่มมาอีกประมาณหมื่นหนึ่ง เหลืออะไรเพิ่มได้อีกอ่ะอันนี้เราดูแล้ว เป็นเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้สองสองสามใช่ไหม อ่าสองสองสามแปดเพิ่มมาน้อยนิดเดียว พรสวรรค์อีกอันหนึ่ง เฮ้ยอันนี้อย่างสิ ไป up speed ก่อน ไม่พอว่ะ อ่ะหมดพอดี ได้สองสองสี่แล้ว อ่ะได้ตัวปั๊มแซดด้วย อันนี้ก็คือว่าที่เราลงยิมข้ามเซิร์ฟมานะ มันก็จะได้ตัวปั๊มแซดอย่างนี้ ทีนี้เราสามารถ แลกได้อีกนะครับ ดูอันไหนมากสุดไอ้น้อยสุดน้อยสุดแปดร้อยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่เราก็มาอัพได้ปั๊บ สองสองห้าแล้ว สองสองห้าแล้วได้เพิ่มมาอีกสองหมื่น ต่อไปโรตอม เดินข้ามไปก่อน สองสองหกแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับเลย <laughs> อันนี้เป็น เอ ที เค กับ เอช พี อันนี้สวยกว่านะ อ่าอยากได้อันนี้มากกว่าเนาะ ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน สองสองแปดแล้วครับ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง อย่าตาย เอ ที เค เรามีตัวใช้ เอ ที เค แล้ว เท่าไหร่แล้ว สองสองแปดหก มีอันไหนอีกไหม อ่ะอันนี้ได้ เอ ที เค อันนี้ได้ เอ ที เค โอเคจัดไป มีอะไรอีกไหม อ่ะต้องประจัดทีมพันธมิตรด้วย อ๋อทีมจัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับทีมที่จัด ก็จะเป็นตัวดูดตีนเป็น โอโอตัวนี้ แล้วก็เป็น แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้มันก็จะกองแกงกองแกงอยู่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่าทีหลังจะเห็นว่าไอทีมสามผมอะ กระลงกงมาเลยนะ ก็จะเน้นไปแค่สองทีมนะครับ ก็จะมีทีมหลักทีมหนึ่งทีมรองทีมหนึ่งประมาณนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวโหมดอะไร อ๋อเหมืองแร่เหมืองแร่เหมืองแร่ต้องจัดทีมด้วย หล่อออสติน ก็ต้องประมาณนี้นะเพราะเราสู้ฮูป้าไม่ได้นะ ลองสลับดีกว่าเผื่อจะ work ก็เดือนที่แล้วอ่ะ <laughs> ไอโรตอมเล่นง่ายนะพอมาเดือนนี้นี่ไม่ผ่านเลย ตึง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 เลย <laughs> ข้ามไปเลยนะเสียเวลา แพ้เลยเห็นไหม หล่อออสติน ใครแปลชื่อวะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเราเราค่อยมาไล่ speed กันเนาะ <coughs> ก็จะเป็นเซตแบบนี้โฮโอมันจะต้องเร็วกว่ายูโนใช่ป่ะ เพื่อที่ว่าจะให้ยูโนอาศัย buff แต่มันก็ อาจจะมี trick นิดๆหน่อยๆ ให้ยูโนมันนำไปเลยก็ได้แต่เดี๋ยวไว้ค่อยทำมัน ค่อยๆทำไป เราใส่ฟรี วี ศูนย์ no pass no ตัง เรารีบไม่ได้ครับ นะครับศูนย์ทับหกสิบนะครับ เรารีบไม่ได้เราต้องก้องแก้งแก้งแก้งไป ก็ตอนนี้อันดับมีคนถามนะว่าอันดับเท่าไหร่ ก็น่าจะโดนตบลงมาแล้วมั้ง อ่ามีคนตี <laughs> มีคนมาตีอยู่อันดับยี่สิบสองครับ มีคนมาตีอยู่ เปลี่ยนทีมก่อน เอาพลังไปขู่เขาก่อนเขาจะได้เลิกตีเราที <laughs> อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ก็มีคนมาตีอยู่แหละ เนี่ยต่อเนื่องถึงเก้าแล้วผมไม่ได้ตีนะเขามาตีผมนะ ก็ดูจากพลังแล้วดูจากเลเวลแล้วก็ น่าจะขึ้นยากอยู่ครับ <laughs> ดูดิ ลูเกียมาร์ทไปแล้วอ่ะ แล้วเมาส์เขาน่าจะ เยอะๆกันแล้วอะเนาะ เดี๋ยวต้องทำทำเรื่อยๆก่อนแหละ เนาะ ไปเรื่อยๆก่อน ว่าเหลืออะไรให้ทำอีก น่าจะหมดแล้วมั้ง ก็สรุปจากสองหนึ่งห้าศูนย์ ขึ้นมาเป็นสองสองแปดหก หนึ่งห้าศูนย์ก็จะเป็นหก สามหนึ่ง ขึ้นมาอีก แสนกว่าๆนะครับ สำหรับการถ่ายทอดครั้งนี้นะ มันไม่ใช่เฉพาะการถ่ายทอดหรอกเราไปทำกองกองแกงๆตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นด้วยใช่ป่ะ เฉพาะถ่ายทอดมันก็ขึ้นมาหลายหมื่นอยู่นะ เพราะเราทำอะไรไปมั่งแล้วอะมีทั้ง รีสายฟ้าทั้งดิสกิลใช่ป่ะ ก็ทำไปหลายอย่างอยู่แหละ นี่ก็เหลือแต่อัพ ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับถ้าใครดูไม่ทัน ตามไม่ทันดูย้อนนะครับ ก็สำหรับทีม ต่อไปที่จะทำ ผมวางไว้ว่าผมจะเล่นเดโอ ไอดีนี้นะ ไอยูโนเนี่ยเอามาฟาร์มไม่เฉย ไอโฮโอเนี่ยก็คงจะเล่นยาวเดี๋ยวรอใต้ดิน แล้วก็เรียกเดโอมา มันเป็นใต้ดิน เดโอ แล้วก็โฮโอนะครับจะลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวเลงเล่ๆอะไรค่อยว่ากันทีหลังเอาเซตนี้ก่อนให้มันยืนได้ก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ที่นี่นะครับสั้นๆหน่อยนะง่วงนอนแล้ว <laughs> สวัสดีครับผม